ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สวนกระท่อมครับผมก็พอดีกำลังปลูกกระท่อมรุ่นใหม่นะครับที่ได้มาจำนวนหลายร้อยต้นอยู่ครับผม ครับผมอ่าเนี่ยเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนี้ ครับผมก็ เป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับผม ก็มาเดินดูว่ามีเหี่ยวมีเฉาอะไรบ้างหรือเปล่าก็ดูแล้วก็ ไม่มีนะครับผม ยังสู้แดดได้อยู่ ครับแต่ก็ถ้าให้ดีก็มีอะไรคุมหน่อยก็จะดีครับผมเพราะว่าของผม ก็ ตากแดดแบบ ล้นๆเลยแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ด้วย จำนวนต้นที่เรากำลังเร่งอยู่ตอนนี้ก็เลย กำลังเร่งปลูกให้เสร็จไวๆอยู่ครับผม อันนี้ก็มีมะเขือนะปลูกนี่มะเขือครับผม เพื่อจะให้ปลูกให้เสร็จนะฮะก็นู่นนะไปเป็นแนวสุดนู่นนะฮะ ครับผม เพราะว่าจำนวนหลายร้อยต้นอยู่ครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เลยต้องเร่งปลูกนิดนึง ครับ ก็ <laughs> หากิ่งไม้มาทำเป็นร่มให้นิดๆหน่อยๆครับผม ครับนะกำลังปลูกใหม่เป็นแถวไปนะฮะครับผม ยาวไปนู่นทั้งสองฝั่งเลยครับผม ก็ส่วนที่ปลูกคราวที่แล้ว ก็โตเยอะแล้วครับผมเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เดือนเดือนหนึ่งละครับผม เนี่ย ก็ <coughs> เดี๋ยวออกอีกสักคู่หนึ่งก็เดี๋ยวผมจะเด็ดยอดละตัวเนี้ยครับผม เพราะว่าเด็ดยอดก็ประมาณห้า ห้าคู่หกคู่นะฮะหก ก็จะเด็ดยอดให้เขาแตกกิ่งไปเดี๋ยวข้ามสะพานก่อนครับ <coughs> เนี่ย ก็กำลังให้คนงานตัดหญ้าอยู่ครับผมเพราะว่าเนี่ย ก็เริ่มโตโตเยอะแล้วครับ เนี่ยอันนี้ก็ปลูกใหม่ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกนี้ก็สองเดือนแล้วครับ โตแล้วก็ใบใหญ่มากครับผม เนี่ย เนี่ยเทียบกับมือผมแล้วใบใหญ่ครับเนี่ยผมต้องการอย่างนี้นะฮะนี่ ครับ ใบใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ครับ สองเดือนครับผม สองเดือน นะนั่นก็สองเดือนครับผมแต่ว่าก็มีต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยก็กำลังเร่งตัดหญ้าอยู่เพราะว่าต้องช่วยเขาหน่อย ไม่งั้น อ่าจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับผม เนี่ยอันนี้ก็คุมด้วยผักตบ โอ้ต้นนี้ออกกิ่งซะโอ้โห เป็นคู่เลยครับนี่ ครับ ก็ สวยงามครับ สองเดือนครับผม นี่ก็สองเดือนเหมือนกัน เป็นกระท่อมก้านแดง หญ้าลกไปหน่อยครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหาหรอก อันนี้ไม่ได้เด็ดยอดนะครับเขาแตกเองครับผมผมก็เลยเอ๊ะพอถึงประมาณนึงเขาก็เหมือนจะแตกเองครับผมแต่ถ้าตัวที่เป็น อ่าอันนี้มันเป็นเสียบยอดครับผม เสียบยอด ก็เลยว่าเอ๊ะเท่าที่ดูแล้วไอ้ต้นที่อ่าเป็น เพาะเมล็ดมาเนี่ย อาจจะต้องเด็ดยอดครับผม แต่อันนี้ก็ไม่ต้อง รู้สึกจะแตกเองครับแต่ก็ถ้าอันไหนมันเยอะจัดก็เด็ดยอดได้ครับ เพราะว่าจะได้ไวขึ้นครับนะ อันนี้ก็แตกแล้วเนี่ย ฮะ แตกใหม่คู่หนึ่งครับผม ก็ เนี่ยนี้ผมก็เด็ดยอดนะ เด็ดยอดเพราะว่า อยากจะให้เขาแตกออกครับผมนะ ว่าจะได้แตก สองข้างเลยครับ ไอ้ต้นนี้ ต้นนี้ <laughs> อ่ามีห่านมาทำหักแล้วครับผม ปรากฏว่าแตกหักตั้งแต่ ใบสองใบสาม ก็ไม่ตายครับก็แตกออกมาใหม่อีกครับผม ก็กำลังนั่นกันอยู่ครับผมนี่ก็ปลูกใหม่ นะเนี่ยเอาผักตบมาคลุมนี่คือปลูกใหม่นะครับเป็นต้นที่ปลูกใหม่ครับ ส่วนต้นฝั่งนู้นก็มีโต เยอะละครับผม นี่ก็โตเยอะอยู่ครับ เนี่ย นี่ก็แตกกิ่งเองครับผมเนี่ย พอขึ้นมาระยะหนึ่งเขาก็แยกกิ่งเอง ครับโดยที่ไม่ไม่ได้เด็ดนะเนี่ยครับ ครับ แตกกิ่งของเขาเองครับ นี่ก็แต่ตรงนี้ยังยังไม่แยกกิ่ง สูงอยู่ครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันน่าจะมีอนาคตสำหรับเกษตรกรอยู่ครับผม อันนี้ก็คืออยากให้เกษตรกรได้ ได้ปลูกกันนะครับผมเพราะว่าบางทีเราทำอะไรช้ากว่าคนอื่นเขาเขาก็แย่งตลาดเราไปก่อนครับผม ก็เลยอยากจะให้ เกษตรกรปลูกไว้ครับผมปลูกไว้เถอะ ผมเท่าที่ดูแล้วมันโตเร็วครับผม อ่า นี่ก็ครับผมเขาจะแตกกิ่งออกมาเองเนี่ย ครับผม ใบก็ใหญ่ครับผม เนี่ยแตกกิ่ง อันนี้ก็แตกตั้งแต่นู่นเลยครับเนี่ย อันนี้ก็แตก อ่า ข้างล่างนี้ก็แตก เนี่ยก็แตกอีกครับผม ส่วนข้างล่างนี้เป็นตอ ก็จะให้ อ่า จะริใบออกนะครับ ถ้าเกิดมีตอมีใบอะไรขึ้นมานี่ก็จะริออก เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะหาพวก วัสดุมาคุมเรื่อยๆครับ ให้มันโคนต้น จะได้ใบไม่แตกให้เขาแตกข้างบน นี่ก็จะมีแตกออกมาอีกเนี่ย ตาหนึ่งครับ นี่กิ่งหนึ่ง นี่กิ่งหนึ่ง ต้นนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นสี่กิ่งข้างบนอีกครับผม ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเกษตรกรที่ ที่เอ่อปลูกต้นกระท่อมนะครับผม ผมก็อยากจะให้ อืม ปลูกไปเถอะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าผมมองว่ามัน มันไม่น่าจะมีอะไรเสียหายไปกว่านี้แล้วครับผม ถ้าเราไม่ปลูกเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เสียหายมากกว่า เพราะว่า พืช ตัวนี้ทำไมเขาถึง อ่า ปลดล็อกออกมาครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนก็ยังผิดกฎหมายอยู่ ทำไมเมื่อก่อนผิดกฎหมายครับผม และอยู่ๆก็มาปลดล็อกออกเนี่ยครับผม คนที่มองเห็นโอกาสอย่างเช่น คนที่มีทุนเยอะ หรือกลุ่มนายทุนอะไรพวกเนี้ย ทำไมเขามาทำ พวกเนี้ยเป็นจำนวนร้อยๆไร่พันไร่ ครับผม แล้วเกษตรกรตัวจริงอย่างเราเนี่ย ทำไมเราจึงไม่ปลูกครับ เรามัวรออะไรอยู่ ครับผม เพราะว่านี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ครับ เท่าที่ผมมองนะครับผม เอาไปสกัดเป็นยาได้ เอาไปผสมเครื่องดื่มได้ สารพัดเลยครับผม ก็ นี่เป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับผม อันนี้ผมบอกเลยว่าเกษตรกรทุกๆท่าน นี่คือโอกาสของท่านแล้ว ถ้าท่านไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงครับผม เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ย กว่าจะเก็บผลผลิตได้ก็เป็นปีครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ชั่วลูกชั่วหลานได้เลยครับผม เพราะว่าต้นมีความมีอายุยืนครับผม ยิ่งปลูกจากต้นที่เอ่อ เพาะเมล็ด จะมีอายุยืนมากครับผม ฉะนั้นผม อยากให้เกษตรกรทำในส่วนตรงนี้นะครับผม อันนี้ท่านจะคิดยังไงก็ก็ไม่ทราบ แต่ว่า ถ้ามีโอกาสผมอยากจะให้ท่าน ทำพืชกระท่อมนะครับผม เพราะว่า ผมมองแล้วว่ามันโตไวครับผม ผมก็ปลูกชุดใหม่ก็ปลูกไปเป็นแถวเนี่ยนะ คนงานก็เริ่มตัดหญ้าก็คือมันโตไวครับเท่าที่ผมปลูกมา เนี่ยสองเดือนโตขนาดนี้ละครับผมอันนี้เสียบยอดนะครับ แต่ตัวเพาะเมล็ดก็จะช้ากว่าแต่ก็ไม่ได้หนีกันครับผม ครับ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับที่ผมอยากจะให้เกษตรกรปลูกนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม ก็ เดี๋ยวอีกสักพักผมจะไปไล่มัน ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ